สวัสดีครับ ผมมาเฟียเอกซาวด์ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เป็นช่างประกอบ power นะครับ วันนี้ผมจะพามาประกอบ power นะครับ เอ บี หกร้อย ซี อาร์ นะครับ รุ่นนี้อุปกรณ์ก็ไม่เยอะนะครับ มีบอร์ดเดียวนะครับ บอร์ดเดียวก็คือมีบอร์ดไฟนะครับ ชุดจ่ายไฟจะอยู่ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ชุดป้องกันลำโพงนะครับ แล้วก็มีชุดไดชุดขยายอยู่ในบอร์ดเดียวเลยนี่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างจะอยู่ในนี้แล้วนะครับ เป็นภาคจ่ายไฟจะมีชุดไดแล้วก็ชุดขยายกำลัง แล้วก็ชุดออกเป็นป้องกันลำโพงก็อยู่ในบอร์ดนี้บอร์ดเดียวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นไฟ วี ยู นะครับ ก็จะมี volume ในตัวเป็น เอ บี ซ้ายขวานะครับ เป็นฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ วี ยู เรานะครับ แล้วก็เป็น cross นะครับ หัวใจหลักนะครับ ของรุ่น ซี อาร์ นะครับ มี cross ในตัวนะครับ แล้วก็ตัวกดลิงก์นะครับ แล้วก็จะมี balance input นะครับ เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัวลิงก์ก็จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ เหมือนกันนะครับ เป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีขั้วลำโพงนะครับ ขั้วลำโพงจะมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบดำแดง bearing close นะครับ แล้วก็แบบ speakon นะครับ เราก็จะขันใส่กันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะทำยังไงนะครับ ต่อไปจะเป็นหม้อแปลงนะครับ นี่หม้อแปลง รุ่นนี้นะครับ จะเป็นหม้อแปลง เอ แปดห้า นะครับ จะมีจะมีไฟไฟหลัก สี่สิบสอง ศูนย์ สี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ไฟย่อย สิบสอง โวลต์นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟย่อยเข้า วี ยู นะครับ แล้วก็ไฟย่อย ยี่สิบ โวลต์นะครับ ฝั่งนี้จะเข้าป้องกันลำโพงนะครับ ป้องกันลำโพงเราใช้ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ผ่านไปสำหรับหม้อแปลงนะครับ ชุดระบายความร้อนเราก็จะมีพัดลมสองตัวนะครับ นี่เป็นพัดลม ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็จะออกมากับชุดป้องกันลำโพง ไฟนี้ก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ ท้ายบอร์ดนะครับ เราก็จะเสียบเข้ากับพัดลมได้เลยนะครับ เป็นไฟ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ อุปกรณ์คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนการประกอบ Power เอ บี หกร้อย ซี อาร์ กันเลยครับ โอเคครับ มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับ เราจะขันท้ายก่อนนะครับ ใส่ชุดท้ายให้มันครบเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ เวลาเราประกอบนะครับ เราทำท้ายก่อน แล้วเราค่อยใส่บอร์ดใส่ข้างหน้านะครับ แล้วค่อยใส่หม้อแปลงทีหลังนะครับ ถ้าใส่หม้อแปลงก่อนมันจะหนักนะครับ มาขันท้ายกันครับ จากฟิวนะครับกระบอกฟิวปึ๊บใส่เข้าไปนะครับ ใครมีคีมก็ใช้คีมนะครับ หมุนให้มันแน่น ทีนี้เราก็ไล่มาเลยครับใส่พัดลมครับเราจะหันฝั่งนี้ออกนะครับเพื่อให้มันดูดอากาศนะครับดูดแล้วปล่อยออกข้างหลังนะครับหันน็อตครับน็อตเป็นน็อตตัวนี้ครับน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ใส่ตัวที่สองครับเราก็หันฝั่งนี้มาเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับพัดสำหรับพัดลมแล้วก็ม้วนสายม้วนสายแบบนี้นะครับแล้วก็รัดสายไว้นะครับ พัดลมก็ เอาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ รอเสียบใส่บอร์ดก็เอามาใส่ bearing close นะครับ แดงเป็นบวกดำเป็นลบแล้วก็ใส่ปึ๊บ เข้าไปนะครับ ปึ๊บ รูมันต้องตรงนะครับตัวนี้ ปึ๊บขันเข้าไปครับ อันนี้ขันให้แน่นเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ใส่เหมือนกันครับทำแบบเดียวกันเลยหลังจากทำ bearing close เสร็จแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ก็สวยงามเลยครับ ขั้วบวก ขั้วบวกจะอยู่ตรงข้ามกันนะครับขั้วลบจะอยู่ใกล้กันนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่เป็น Speakon นะครับ อันนี้เป็นบอร์ดเอกซาวนะครับ ทุกอย่างเป็นของเอกซาวทั้งหมดนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ จะมีขันน็อตสี่ตัวนะครับโอเคครับ เสร็จแล้วสำหรับการใส่ Speakon นะครับนี่น็อตสี่ตัวนะครับแล้วทีนี้เรา มาใส่ ชุด balance input กับ cross แล้วก็จะมีตัวกดลิงก์นะครับ ทั้งสามตัวนี้จะมี การลิงก์กันด้วยสายแพรนะครับจะเป็นสายแพร สิบสี่ pin นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเราก็เข้าหัวสำเร็จให้เลยนะครับจะมีสามหัวนะครับสามตัวก็ลิงก์กันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาใส่ ใส่จากด้านล่างก่อนนะครับก็คือตัวกดลิงก์ตัวนี้ นะครับหน้าตาประมาณนี้ครับ ตัวลิงก์ของเราไม่มีอะไรมากครับ ก็ใส่ มันจะมีหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับ เวลาเรากดมันก็จะติดขึ้นนะครับเราต้องให้ แอล อี ดี ตรงรูด้วยนะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ขันน็อต ขันน็อต สี่ตัวเหมือนเดิมครับ ทีนี้ พอเสร็จแล้ว เราก็ต้องใส่ cross ก่อนนะครับเพราะว่า cross มันอยู่ข้างๆนะครับถ้าเราใส่ balance ก่อน มันจะเสียบสายไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ cross ที่อยู่ข้างๆก่อนนะครับ นี่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับ เล็กๆน้อยๆครับถ้าเราใส่ balance เข้าไปนะครับมันจะเสียบ เสียบสายแพรมันจะเสียบยากนะครับ แล้วเราก็จะได้รื้อออกมาทำใหม่นะครับบางทีมันก็ ทำให้การทำงานเราเร็วขึ้นนะครับปึ๊บเราก็จะตัด ตัดขาตัวนี้ออกนะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะครับ ปึ๊บออกสองตัวนะครับ จะมีรูอยู่นะครับปึ๊บ ทีนี้ปุ่มมันไม่ตรงนะครับ บางทีบอร์ดเขาเสียบมามันก็ไม่ตรงนะครับ เราใช้ปลายคีมงัดออก งัดเบาๆครับ ปึ๊บ อ่าโอเคครับ เราก็ต้องลองกดดูว่ามันติดขัดหรือเปล่านะครับ สามปุ่มนะครับปึ๊บ ถ้าเราโอเคแล้วเราก็ใส่ แหวนแล้วก็ น็อต ล็อก volume ไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดนะครับก็จะเป็นแหวนสองตัวแล้วก็น็อตสองตัว อันนี้เป็นบล็อกเบอร์สิบครับ ใช้ขัน volume ครับ เพื่อให้มันอยู่ แข็งแรงทนทานครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้ครับพอตึงมือครับไม่ต้องไปขันให้มันแน่นมากแค่ไม่ให้มันหลุดนะครับแล้วเราก็จะใส่ จุก volume ไปเลยใส่เราต้องหมุนลงสุดก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ กะระยะนะครับ ปึ๊บ เนี่ย โอเคนะครับก็ใส่ สองตัวให้มันเท่ากันแล้วทีนี้เราก็ใส่สายแพรนะครับก่อนนะครับ อันดับแรก ถ้าเราใส่ balance ไปเลยมัน อย่างที่ว่าครับมันจะใส่สายแพรยากครับ นี่แล้วก็มาเสียบ ปึ๊บ เหลือไว้เส้นหนึ่งต่อเข้า balance นะครับ ของรุ่น ซี อาร์ จะเป็น balance input ที่เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ไม่ใช่แจ็คตัวหนอนครับ รุ่นธรรมดาจะเป็นแบบนี้ครับ เอ บี แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย สองพันสี่ร้อย สามพันหกร้อย จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น balance input ที่เป็นแจ็คตัวหนอนครับแต่ว่าของ ซี อาร์ จะเป็น balance input แบบ แจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เราจะไม่มีแจ็คตัวหนอนนะครับของ รุ่นนี้ ก็ใส่ไปเลยครับมี หลอด แอล อี ดี เราก็ต้องใส่ให้ตรงรูนะครับ เวลาเรากดลิงก์ เราจะได้รู้นะครับว่า เรากดอยู่หรือเปล่านี่ครับประมาณนี้ครับ ให้ แอล อี ดี มันโผล่ออกมา ก็ขันน็อตสี่ตัวเหมือนเดิมสุดท้ายเราก็เสียบ ปึ๊บก็เสร็จครับอ่ะหลังจากเราทำท้ายเสร็จหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นยังไงครับ สวยงามนะครับ เป็นระเบียบนะครับ เพราะว่ามีการออกแบบมา โดยเฉพาะนะครับท้ายของ ซี อาร์ รุ่น เอ บี หกร้อย ซี อาร์ เอ บี แปดร้อย ซี อาร์ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับแค่เปลี่ยนบอร์ดเป็น ทรานซิสเตอร์นะครับ จะเพิ่มมาอีก สองคู่นะครับหนึ่งคู่สองคู่นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับมาดูกันว่าเราจะทำอะไรนะครับ ก็คือ เราทำท้ายเสร็จแล้วนะครับเราจะมาใส่สายไฟนะครับ สายไฟ เอ ซี สายไฟเข้านะครับเราทำขั้นตอนสุดท้ายมันจะไม่ได้ยากนะครับอันนี้สายไฟ เอ ซี ของเรา ใช้สายใหญ่เลยนะครับสองคูณสองจุดห้า เป็นเบอร์ใหญ่เลยนะครับ เราก็จะเอามาเข้า power ครับ เราต้องวัดไป จนถึงข้างหน้านะครับมันจะมีสวิตช์นะครับ เราก็ใส่สวิตช์รอไว้เลยนะครับ ปึ๊บ ล็อกเรียบร้อยโอเคครับ วัดสายไฟครับแล้วเราก็จะปอกปอกสายนะครับ ถ้าเราเอาเข้าไปเลยมันจะไม่สวยนะครับเราต้องปอกให้มันเป็นสองเส้นนะครับปอกออกมาก็จะเป็น สองเส้นแบบนี้ครับแล้วเราก็ ยัดเข้าไป จากนั้น เราก็จะเอา เส้นหนึ่งนะครับ มาเข้ากับฟิวนะครับกระบอกฟิวเราก็วัด ปึ๊บ ตัดนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ปอกนะครับปอกไม่ต้อง ปอกยาวนะครับ ใส่ตะกั่ว อันนี้เราเชื่อมไปเลยนะครับเราไม่ใส่ หัวเสียบนะครับเพราะว่าถ้าหัวเสียบมันก็บางทีมันก็หลุดครับเราใส่ท่อหดนะครับกัน บางทีมันช็อตนะครับ บางทีมันไปแตะกัน มีฝุ่นมีอะไรไปแตะ มันก็จะช็อต กันได้ครับเราใส่ท่อหดก่อนนะครับ ตีเข้าไปครับ เสร็จก็เอาท่อหดนะครับ สวมไว้ครับ อีกเส้นหนึ่งที่เราตัดออกนะครับ จะเป็นเส้นนี้เราก็ ต่ออีกขั้วหนึ่งครับ ของกระบอกฟิวนะครับ บัดกรีใส่ ขั้ว ใส่ท่อหดนะครับเราก็จะเก็บสายให้สวยๆนะครับเราจะพันแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเป็นสายเล็กอันนี้สายมันใหญ่ครับ พันแล้วมันไม่สวยครับ แล้วก็ใส่ ให้ดีนะครับก็คือหยอดกาวไปเลยนะครับ เพราะว่าสายเรา ทนทานแข็งแรง อยู่แล้วนะครับ ไม่มีช็อตแล้วก็ใส่ กาวร้อนจัดระเบียบมันเลยครับ ให้มันอยู่ จัดไว้ข้างก็เลยอ่าพอเสร็จแล้วทีนี้ เราก็จะเอาเข้ากับ สวิตช์นะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ สี่ขานะครับแล้วก็ ใช้เป็น สวิตช์สองเส้นไปเลยนะครับบางบางตัวจะเป็นสวิตช์สองขาเราก็ต้องใช้สวิตช์กับตัวที่ต่อกับกระบอกฟิวนะครับ กับเส้นที่ต่อกับกระบอกฟิวแต่ว่า ตัวนี้เป็นสวิตช์สี่ขานะครับแล้วก็ ให้มันเปิดปิดทั้งสองเส้นไปเลยครับ เพื่อความปลอดภัยเราต้องใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับเราถึง จะใส่ตัวใหญ่ๆเข้าไปนะครับมันถึงจะทำงานง่ายครับ เป็นทริคดีๆนะครับแล้วก็ สวมเข้าไป ตรงครับ โอเค แล้วเราก็ขันน็อตข้างหลังครับอ่าปกตินะครับต้องเสียบก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จากประสบการณ์สิบปีก็ลืมนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่นะครับสายสัญญาณ อันนี้ผมก็ลืมอีกเช่นเคย เราต้องได้ถอดไฟ วี ยู ออกมานะครับ นี่เลยครับ เราต้องทำเป็นลำดับขั้นตอนครับ ถ้าไม่เป็นขั้นตอนมันก็จะได้ถอดออกถอดเข้าบ่อยนะครับ สายสัญญาณมันจะมีสีดำขาวแดงนะครับ เราก็จะใส่ volume นะครับ ขา volume นะครับ ถ้าเราหันหันหลังมันนะครับ มันจะเป็นกาวอยู่ตรงนี้ครับ กาวอยู่ขาขวาสุดนะครับ ตรงกลางจะเป็นสัญญาณออกนะครับ ส่วนข้างซ้ายจะเป็นฝั่งสัญญาณเข้านะครับ เราก็ต่อกาวกาวเข้ากับขานี้ครับ ครับ ก็สองฝั่งเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่ไฟ วี ยู ไป แล้วก็ขันน็อตนะครับ เสร็จไปแล้วกับการใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีนี้ก็จะเหลือแต่หม้อแปลงกับบอร์ดนะครับ มาดูการใส่บอร์ดกันเลยครับ นี่บอร์ดของเรา ก็จะมีประมาณนี้ครับ บอร์ด หกร้อย ซี อาร์ นะครับ มันจะมีที่ยึดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ ก็จะมีที่ยึด แล้วก็จะมีเขาตาบเกลียวมาให้แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นเลยครับ เราต้องเอาไฟนะครับ ไฟไฟเลี้ยงชุดใหญ่นะครับ ก็คือไฟบวกลบกาวนะครับ นี่เป็นสายนี้นะครับ มาเข้าที่ balance input นะครับ เราต้องจ้ำมาจากใต้บอร์ดจะเป็นไฟบวกไฟลบแล้วก็กาวนะครับ ไฟบวกจะอยู่ตรงนี้ครับ ไฟบวกเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเป็นไฟบวก ไฟบวกจะอยู่จุดนี้ครับ จุดเราเราก็มาดูที่ไดโอด bridge นะครับ จะมีสัญลักษณ์นะครับ บวกนะครับ บวกแล้วก็ลบนะครับ แล้วก็กลับทางนะครับ บวกอยู่ตรงนี้นะครับ ไล่วงจรมา ก็จะเป็นขานี้นะครับปึ๊บ แล้วทีนี้เราก็ไฟลบอยู่ตรงไหนครับ ไฟลบอยู่ขานี้นะครับ เราก็ไล่วงจรมา จะเป็นจุดนี้ หรือจุดนี้ก็ได้นะครับ แต่เราจะไม่เอาใกล้กัน เผื่อมันช็อตนะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปเลยครับปึ๊บ ส่วน ground ground จะเป็นลายใหญ่นะครับ ลายวงจร เนี่ย ground จะเดินรอบวงจรไปเลยครับ ground แล้วก็เอามาใส่จุดนี้นะครับ เพื่อไม่ให้มันช็อตกัน บางทีมันไปแตะกันนะครับ แล้วก็พันเก็บเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการหักสายแพรนะครับปึ๊บ แบบนี้ เพื่อที่จะมาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บวางไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เสียบไปเลยโอเคครับ เนี่ย เป็น เสียบ ไฟ วี ยู เข้ากับ มันจะเป็นเสียบเข้ากับไฟ วี ยู ครับจะมีวงจรไฟโปรเทคไฟอะไรด้วยนะครับประมาณนี้ครับแล้วทีนี้เราก็มาเสียบ พัดลมนะครับพัดลมเราก็เข้าบอร์ดไปเลย ตรงไหนตัวไหนก็ได้ครับ สองตัว นี่ครับพัดลมจะเขียนคำว่าแฟน บวกลบนะครับก็เป็น terminal เสียบ เสียบให้มันตรงขั้วก็แล้วกัน ถ้าเสียบเสียบไม่ถูกขั้ว มันก็จะไม่เข้านะครับถ้าบังคับเข้าไปพัดลมก็จะไม่หมุนนะครับ นี่ครับโอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาเสียบสัญญาณนะครับสัญญาณเราต้องดูไล่ดูดีๆครับฝั่ง A ฝั่ง B อันนี้เป็นฝั่ง B อันนี้เป็นฝั่ง A ฝั่ง A เราก็จะอยู่ ข้างบนนะครับนี่ครับฝั่ง A เรา อยู่ข้างบนนะครับเราก็เสียบเข้ากับคอร์สได้เลยครับ ส่วนฝั่ง B เราก็อยู่ข้างล่างนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยครับ เนี่ย เสร็จสิ้นกับการเสียบ สายสัญญาณแล้วทีนี้อันนี้ล่ะ อันนี้ก็เสียบเข้ากับตรงนี้ครับ ไฟ balance นะครับมันจะมีสัญญาสัญลักษณ์บอกนะครับบวกกาวแล้วก็ลบ บวกเป็นสีแดงเราก็เสียบให้มันตรงนะครับ ถ้าเสียบไม่ตรงมันก็เสียบไม่เข้าอยู่ดีครับ ปึ๊บ โอเคครับแล้วทีนี้เราก็จะมายึดบอร์ดกันนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ จับใต้บอร์ดอีกแล้วนะครับ ง่ายๆครับการประกอบ Power ซี อาร์ รุ่นนี้ประกอบง่ายครับง่ายสุดแล้ว พอยึดบอร์ดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่เป็น สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับ อ่าฝั่งนี้เป็นฝั่ง A นะครับส่วนอีกตรงนี้เป็นฝั่ง B นะครับ ก็เราก็เสียบไปเลยนะครับนี่เสียบเข้าไปครับแล้วเราก็ มาเสียบที่ balance input ฝั่ง A ฝั่ง A นะครับ ปึ๊บ ส่วนฝั่ง B ก็เสียบตรงนี้ครับอย่าไปเสียบตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นไฟไฟเลี้ยงชุด ป้องกันลำโพงครับอันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์บอก กาวกับ in นะครับ ก็เสียบเข้าไปครับ แล้วมาเสียบฝั่ง B ที่ balance input นะครับปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยครับที่เหลือก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงของเราเอาฝั่งไฟยี่สิบโวลต์นะครับมาไว้ข้างหลังนะครับ ส่วนฝั่งไฟไฟไฟหลักนะครับก็จะ ใส่กับ ข้างหน้านะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยง วี ยู นี่เป็นไฟหลัก ไฟหลักจะมีสามเส้นนะครับ จะมีกาวแล้วก็ ไฟสี่สิบสองแล้วก็ไฟสี่สิบสองนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้เป็นสาย เอ ซี ไฟ เอ ซี เข้ากับสวิตช์นะครับ เราก็จะมายึดบอร์ด ยึดกับบอร์ดนะครับ นี่ครับจะมีรูเขาเจาะไว้ให้แล้วนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องมาเจาะ เพิ่มนะครับ แล้วเราก็พลิกขึ้นมาแล้วก็ขันน็อตครับ ขันให้มัน แน่นๆเลยครับ ตัวนี้ โอเคครับ เราก็มาเอาไฟนะครับ ไปชุดข้างหลังครับ เป็น เอ ซี ยี่สิบโวลต์นะครับ เราก็ถ้าเรามี terminal นะครับ เราก็ใส่ terminal แต่ อันนี้ไม่มี terminal นะครับ เราก็จะบัดกรีเอาเลยนะครับ เราถอด terminal ออกนะครับ ปึ๊บ เพื่อ ให้มัน ทนทานนะครับ ก็ตัดวัดระยะ ประมาณนี้ครับ ปอกสายไฟครับ ปอกสั้นๆครับ ไม่ต้องปอกยาว ปึ๊บ ใส่ตะกั่วครับ เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ตะกั่วเราก็จะใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงขาเสียบ ทริคอีกอย่างหนึ่งคือเราก็งอมันออก จากกันนะครับ ไม่ให้มัน บางทีมันจะชนกัน แล้วไฟจะช็อตได้นะครับ ก็ไม่ถึงกับระเบิดครับ แต่มันจะขิวๆสักหน่อย แล้วทีนี้เราก็ท่อหด ตัวเล็กครับ เอามาใส่กันมันช็อตนะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไปเลยครับ ขั้วขั้วไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นไฟ เอ ซี ครับ ไม่ใช่ไฟ ดี ซี ก็หดยัดลงไปนะครับ เสร็จสิ้นสำหรับฝั่งไฟข้างหลังนะครับ แล้วเราก็จะเก็บเลยนะครับ เก็บสายนะครับ สายรัดเล็กนะครับ เก็บ ปึ๊บ นี่สองอันก็พอครับ สองเส้นก็พอ โอเค ทีนี้เรามาดูข้างหน้า ดูข้างหน้ากันครับ เราทำแบบนี้นะครับ เราม้วนสาย ม้วนสายให้มันดูสวยงามนะครับ เป็นขดใครขดมัน นะครับ เราก็จะเอาสายไฟ นะครับ นี่ แล้วก็จะมีสายรัดนะครับ รัดเพื่อความสวยงาม ให้มันเป็นเส้นเดียวกัน นะครับ ไม่ให้มันกระจัดกระจายนะครับ ทีนี้ไฟเข้าบอร์ดนะครับ จะเป็น เอ ซี สอง แล้วก็กาวหนึ่ง แล้วก็วัดก่อนนะครับ วัดว่านี่นะครับ terminal จะเป็นหางปลาเสียบ ตรงนี้ เราก็วัด โอเค ประมาณนี้นะครับ ตัดออกเลยครับ อันนี้ไม่ต้องทิ้งนะครับ เก็บไว้นะครับ ปอกขายนะครับ ปอก อันนี้ปอกยาวสักเล็กน้อย ปอกประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ ใส่เป็นหัวเสียบ นะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมีอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวก็คือคีมย้ำนะครับ คีมย้ำสายนะครับปึ๊บมันแต่มันไม่สวยนะครับตัวนี้เราก็หาคีมย้ำที่มันเหมาะสมกับการทำงานของเราอาจจะเอาตัวนี้ก็ได้เป็นฟันเป็นกลมๆแบบนี้นะครับปึ๊บย้ำออกมาใส่อีกหนึ่งตัวมันจะมีสามตัวนะครับ ถ้าเสียบ เสียบผิดเอา กาวไปใส่ เอ ซี มันก็ทำให้ C เราระเบิดได้นะครับ โอเคครับ เนี่ย สีเขียวจะเป็นไฟ เอ ซี นะครับสองเส้นแล้ว สี น้ำตาลนะครับจะเป็นกาวครับถ้าเราเอากาวมาเสียบตรงนี้ แล้วทีนี้เอา เอ ซี มาเสียบ กาวนะครับปึ๊บ ผิดนะครับแบบนี้ วิธีนี้ผิดนะครับมันจะทำให้ capacitor เก็บประจุไฟนะครับระเบิดได้นะครับ เราต้องเสียบให้ถูกนะครับดูดีๆครับ เสียบกาวก่อนนะครับปึ๊บ นี่กาว เอ ซี สองตัว ปึ๊บ ถ้ามัน ไม่สวยเราก็ใช้สายรัด รัดนะครับ cable tie นะครับอันนี้เป็นไฟ วี ยู ครับ แล้วก็ เราอยากตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะครับแต่ผมจะตัดนะครับนี่ไม่ต้องทิ้งนะครับเราก็เก็บไว้ในกล่องแล้วก็ปอกขายครับ เช่นเคยอันนี้ ปอกไม่ต้องยาวครับปอกนิดเดียวเพื่อการบัดกรีที่สวยงามแล้วก็เอาตะกั่วใส่หัวมันก่อนครับแล้วก็มาใส่ที่ไฟ วี ยู นะครับจะมี ตรงนี้ สอง สองจุดนะครับใส่ เอาสายไหนใส่ตรงไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นไฟ เอ ซี ไม่ต้องแช่นานครับนี่ก็จะ สวยๆมันเงาแบบนี้ครับโอเค ส่วนสายเส้นสุดท้ายของเรา ก็จะเป็นไฟ เอ ซี ไฟหลักไฟใหญ่นะครับ สองร้อยยี่สิบ ก็ ใส่ท่อหดก่อนนะครับป้องกันสายไปช็อตกันนะครับตัดสายออกสักเล็กน้อยให้มันเหลือสั้นๆครับ โอเคครับเราก็จะใส่ตรงนี้ครับ ที่สวิตช์สองสองฝั่งตรงนี้กับตรงนี้ครับ ปึ๊บ พอเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สายข้างบน นะครับเป็นสายหม้อแปลงส่วนข้างล่างจะเป็น สายไฟเข้าสาย เอ ซี นะครับเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้แล้วทีนี้ เหลืออะไรเหลือ เก็บท่อหดนะครับให้มันชิดนะครับเราก็จะใช้ไดร้อนนะครับเก็บนะครับท่อหดนะครับ เราก็จะเป่าให้มันหดเข้าไป โอเคครับ หดเข้าไป ตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ปึ๊บโอเคครับ เสร็จเรียบร้อย สำหรับ power หกร้อย ซี อาร์ เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ครับแล้วทีนี้ เหลืออะไร เรา ประกอบเสร็จเราไม่ขายเลยนะครับ เราก็ต้อง ทดสอบนะครับ ด้วยการ อันดับแรกเราต้องใส่ฟิวส์ก่อนครับ ใส่ฟิวส์ข้างหลังนะครับ ฟิวส์เราใช้ ฟิวส์ข้างหลังนะครับ เป็นฟิวส์ไฟเข้านะครับ เราใช้ ฟิวส์ห้าแอมป์นะครับ ฟิวส์ขนาด สามสิบ มิลนะครับ ห้าแอมป์นะครับ ใส่เข้าไป ขันครับ โอเค ต้องมีปลั๊กโหลดนะครับนะครับปลั๊กกันช็อตนะครับ เผื่อบางทีวงจรเรามีการเสียหายหรือ เสียบบอร์ดมาไม่ครบหรืออะไรก็แล้วแต่ อุปกรณ์ พังหรืออุปกรณ์ไม่ดี เราก็ต้องมีปลั๊กโหลดก่อนนะครับ นี่เราสับ คัทเอาท์ลงมาเพื่อให้มันผ่านโหลดนะครับ ก็เสียบไป นี่ครับถ้าไม่ติดโหลดมันก็จะ ไฟมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะดับลง รีเลย์ก็จะทำงานได้ยินเสียงรีเลย์ไหมครับเอาใหม่ครับ เรามาดูหน้าเครื่องกันนะครับหน้าเครื่องตรงไฟ วี ยู นะครับ เวลาเราเปิดเครื่องปุ๊บไฟ วี ยู สีแดงจะติด แล้วมันก็จะดับลงแสดงว่าวงจรเราทำงานได้ปกติ รีเลย์ก็จะดังนะครับ ดัง ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย เวลาเราเปิดปุ๊บ ถ้ามีไฟออกลำโพงไฟ ดี ซี ออกขั้วลำโพงนะครับ รีเลย์มันก็จะไม่ทำงานนะครับมันก็จะไม่ดังต๊อกแต๊กก็อีกจุดหนึ่งนะครับเราก็อย่าลืมนะครับเสียบสายลำโพงนะครับตรงนี้ เนี่ยนะครับก็ต่อแบบนี้เลยครับ ก็เสียบสายลำโพงเข้าไปตรงนี้ครับปึ๊บ โอเคครับ แล้วทีนี้เราก็ต้อง ทดสอบด้วย มีจะมีฟังก์ชัน generator นะครับแล้วก็ oscillator นะครับ ทำทำการปล่อยสัญญาณมานะครับด้วยสายนี้ครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ เสียบเข้า balance input นะครับแล้วก็จะมี dummy load นะครับอยู่ข้างหลังนะครับเป็นตัวสีเขียวๆตัวนี้นะครับ อ่าโอเคครับแล้วก็เสียบ dummy load เข้ากับ อ่า ขั้วลำโพงฝั่ง A ก่อนนะครับเราทดสอบฝั่ง A ก่อน แล้วทีนี้เรามาหมุน volume ครับ ก่อนจะหมุน volume เราต้อง เอา เบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ถ้าเราหมุนไปเลยมันจะติดโหลดนะครับ เนี่ย โหลดมันจะขึ้นนะครับ เราต้องเอาไม่ผ่านโหลดนะครับ ก็ขึ้นไปเลยครับ ดูที่ หน้าจอนะครับ เวลาเราหมุนขึ้นนะครับ ถ้าขึ้นออกปกติ มันก็จะขึ้นรูปร่างสวยงามแบบนี้ครับ อันนี้มัน peak แล้วนะครับ นี่เราก็มาดู นี่ครับขึ้น peak สุดก็ประมาณนี้ครับ นี่ถ้ามัน peak ก็ ขึ้นจะเป็นประมาณนี้ นะครับ ปึ๊บ เรามา test ฝั่ง B กันครับ ก็เสียบ สัญญาณเข้า Input ฝั่ง B แล้วก็สาย Dummy Load ก็เสียบ ที่ Speakon ฝั่ง B นะครับ แล้วก็หมุนขึ้นดูนะครับ ดูรูปคลื่นครับ ก็จะเป็น รูปคลื่นไซน์ที่มีความสวยงามนะครับ แล้ว พอเราเร่งสุดมันก็จะ peak มันก็จะหัวแตกนะครับ ประมาณนี้ นี่คือ ถ้ามันได้มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าประกอบตามขั้นตอนที่ทำมาเมื่อกี้นะครับ ก็คือจบ test ผ่านเลยนะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ สำหรับการประกอบ power หกร้อย ซี อาร์ นะครับ เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนครับ ก็ทักเข้ามาถามในเพจได้ หรือท่านท่านใด อยากซื้อไปประกอบเองนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนเตรียมอุปกรณ์ให้ ถ้าท่านใดอยากเอาไปประกอบเอง เดี๋ยวผมจะเตรียมอุปกรณ์ให้ เสร็จครบครัน ไม่ได้ไปหาซื้ออุปกรณ์แยกจากที่ไหนเลยนะครับ อยู่ที่นี่มีจบ มีกล่องมีอะไร ให้หมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ สำหรับวันนี้ผมมาเฟียเอกซาวนะครับ ช่างประกอบ power ของบริษัทเอกซาวชัยภูมิ ก็ขอลา ทุกคนไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ